สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ก็รีวิวกันรัวๆเลย ผมได้สินค้ามา 2 ชิ้น วัสดุส่งถูกต้องดีมาจากเคอรี่นะครับ เอ้ยตัวนี้ Flash ครับไม่ใช่เคอรี่ตัวอันแรก อันนี้เป็นเคอรี่อันนี้เป็น Flash นะครับ เป็นปลั๊กไฟที่ผมต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ รอสักครู่ครับ ครับ ก็ตรงตามที่ผมต้องการนะครับ เป็นปลั๊ก 6 รูนะครับ แล้วก็มี USB ด้วย นี่นะครับ เขาเขียนว่า 4 USB 6 Socket 3.1 แอมป์นะครับ ดีอ่ะ นี่นะฮะ มี USB 4 นะครับ นี่นะฮะ 6 Socket 4 USB เป็น IQ Power นะฮะ ผมสั่งเป็นสีดำ อันนี้สีขาว นี่นะครับ เรท power 3,000 วัตต์นะฮะ ก็ไม่แนะนำให้มาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟสูงนะครับ ของผมนี่มีพัดลม แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับ กล่องมาดีครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ต่อกันนะครับ ผมว่าผมสั่งเป็นสีดำมาเป็นสีขาว แล้วก็ส่งสีขาวมาให้ ก็โอเคไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับจะเป็น 6 1 2 3 4 5 6 แล้วก็มี USB 1 2 3 4 เมื่อกี้ผมลองใช้มีด ตัวนี้นะฮะที่สั่งซื้อมานะ นี่นะฮะตัดโอ้โหคมคมกว่าคมแบบคัตเตอร์เลยอ่ะ จิ๋วแต่แจ๋วอ่ะ นี่นะครับ สายไฟยาว 3 เมตรนะครับ นี่นะฮะ ข้างหลังมีสติกเกอร์ด้วย power socket นะครับ วัสดุดีมากฮะตัวนี้แขวนได้ ผมจะเอามาเปลี่ยนใช้ ส่วนสายไฟก็อยู่ในนี้นะฮะ หัวเป็นสามตานะครับ โอ้ดีถูกใจผมเพิ่งจะได้ถูกใจอันเนี้ย นี่นะครับวัสดุดีฮะเป็นพลาสติก แข็ง ตัวนี้แขวนได้ด้วยนะเขามีหมุดเอาไว้ ไม่รู้จะแขวนตรงไหน นี่นะมีสวิตช์เปิดปิด ที่ผมชอบก็คือก็เป็น6ตา เพราะว่าผมมี กล่องหมุนนาฬิกา2อัน แล้วก็ตัวชาร์จโทรศัพท์2อัน ก็เหลือ2อัน ก็ถือว่าถูกต้อง แล้วก็จะมีพวกชาร์จ power bank ชาร์จ ลำโพงบลูทูธนะครับ นี่นะฮะผมก็จะชาร์จตัวนี้เลยเพราะจ่ายไฟก็5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องชอบใจครับ อันนี้ถูกใจ กล่องเขาดีนะ นี่นะครับ กล่องเขาดีมาก นี่นะฮะ rate power 3,000 วัตต์ 750 high frame นี่นะฮะ โอ้ นี่ก็จ่ายไฟได้ 3.1 แอมป์ด้วย ไม่ใช่ 2 แอมป์นะครับ ก็เป็น fast charge ระดับหนึ่งนะครับ TB 112 rate power นะครับ นี่นะฮะเขามี บอก ตัวเล็กมาก USB มีสวิตช์เปิดปิด มีปลั๊ก3ตา นี่นะครับ ใช้งานได้2ตาก็ใช้ได้นะครับ ไม่รู้ส่งจากไหนนะครับ ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ ไม่ได้ดูร้านเขา อ๋อ ส่งจากแม่สายฮะ ส่งจากไทยนะครับ แต่ส่งจากแม่สาย โอเคครับ เป็นสินค้าที่ส่งจากไทยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ